One Day Trip คลองสานจะเป็นยังไงไปดูกัน Let's go เริ่มกันด้วยอุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสวนสมเด็จย่านั่นเอง เป็นสวนสาธารณะและพิพิธภัณฑ์ที่อนุรักษ์บ้านดั้งเดิมของสมเด็จย่าไว้ มีสวนที่ร่มรื่นเหมาะแก่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์และพักผ่อน เดินเลยเข้าไปอีกนิดนึงก็จะพบศาลเจ้ากวนอู ที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ศาลเจ้าเก่าแก่อายุเกือบ สามร้อย ปี เป็นที่เคารพของชาวไทยเชื้อสายจีน นิยมมาขอพรด้านความสำเร็จ นอกจากนี้ก็ยังมีเจ้าแม่กวนอิม และพระเจ้าตากสินให้ไหว้ด้วยนะครับ แวะพักหาอะไรกินสักหน่อยกับถนนท่าดินแดง ย่านการค้าที่มีเสน่ห์เต็มด้วยร้านอาหารที่อร่อยและราคาสบายกระเป๋า และก็ยังมีตลาดนัดท่าดินแดงนะครับ เป็นตลาดนัดที่จัดวันจันทร์พฤหัสและวันเสาร์ตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงถึงสองทุ่ม ใครสนใจก็ลองมาเดินได้นะครับ เติมพลังเรียบร้อยแล้วก็ไปกันต่อที่วัดทองธรรมชาติวรวิหาร เพื่อมากราบพระพุทธชินชาติมาศธรรมคุณ ต่อไปก็ไปวัดทองนพคุณ วัดเก่าแก่ที่มีพระอุโบสถที่เป็นเอกลักษณ์ที่มีกรอบหน้าต่างรูปมงกุฎและพัดยศที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ปิดท้ายกันที่วัดจีจินเกาะ วัดจีนติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีพระมหาธาตุเจดีย์เก้าชั้น ผสมผสานศิลปะไทยจีนและทิเบตศูนย์รวมความศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายจีน หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ